PICO นะบางครั้งเนี่ยอาจารย์บอกว่าเฮ้ยเธอไปสังเคราะห์งานวิจัยมาก่อนนะไอเราก็นึกไม่ออกนะสังเคราะห์ยังไงนะก็ต้องมี guideline นะว่าเอ๊ะใช้วิธีการสังเคราะห์แบบ PICO แล้วกันนะ PICO คืออะไรนะคือ P เนี่ย population นะกลุ่มตัวอย่างเนี่ยคืออะไร intervention เป็นยังไงนะคะแล้วก็อะไรนะคะตัว C นะคะตัว O output เป็นยังไงนะคะคืออันเนี้ยต้องไปลองดูนะต้องไปกดดูนะว่า PICO เป็นยังไงไอเนี้ยเราสามารถที่จะหาปัจจัยร่วมเพื่อกำหนดตัวแปรสมการโครงสร้างได้นะคะสำหรับใครที่ทำ SEM ทีนี้เนี่ยถ้าเราไม่ได้ทำ SEM นะคะแต่ว่าเราต้องการรีวิว literature นะคะอย่างมีคุณภาพทำยังไงเรากดไปที่ timeline ค่ะพอเรากดมาที่ timeline เนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าเอ๊ะเรื่องนี้เนี่ยมีการอะไรนะคะมีการเกิดขึ้นนะคะของ